ศึกตำนานสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ภาพได้ตัดมาหากเวนที่กเวนณตอนนี้กำลังสู้อยู่กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของราชาเธอเสียงของอัศวินตนหนึ่งที่กำลังกะเข้าโจมตีกเวนเนี่ยก็ได้พูดออกมา เจ้ากเวนหนึ่งในสี่จตุรอาชา แต่กเวนในตอนนี้เนี่ยก็ไม่สนใจอะไรนะฮะกำลังพยายามในการไล่เวทคาริโอทันดีโคลูกาสิ้นการไล่นั้นตัวของกเวนเนี่ยก็ได้วาร์ปมานะฮะกะเข้าโจมตีอัศวินตนนั้น แต่แล้ววินาทีนั้นเนี่ยอัศวินอีกตนหนึ่งเนี่ยที่มีนามว่าลิเวตเนี่ยก็ได้เข้าโจมตี นี่แก ทำอะไรกับโรสแบงก์กเวนตอนนี้ที่กำลังโดนการโจมตีเนี่ยตัวของกเวนนะฮะก็ได้วาร์ปหลบและจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้จับเข้าไปที่ลิเวตและเสียงของกเวนก็ได้พูดออกมาฉันน่ะรู้ได้พักหนึ่งแล้วว่าพวกแกน่ะตามพวกเรามา เพราะฉะนั้นแล้วคงจำได้สินะในตอนที่ได้ตกมาจากไอ้หลุมรังผึ้งนั่นเมื่อกเวนได้พูดจบกเวนเนี่ยก็ได้วาร์ปไปนะฮะจับที่หลังของแบ็คล่าและแบ็คล่าก็ได้พูดออกมา เจ้าจะบอกว่าเจ้าติดตามเรามางั้นเหรอและทำการซ่อนตัวตั้งแต่เมื่อไหร่กันและเสียงของกเวนเนี่ยก็ได้ตอบกับแบ็คล่าก็ใช่นั่นแหละตามติดมาตั้งนานแล้วทำให้ตอนนี้แบ็คล่าเนี่ยถึงก็ตกใจนี่แกนะครับโผล่มาตอนไหนและจากนั้นกเวนนะฮะก็ได้วาร์ปต่อเสียงของอัศวินตนนึงเนี่ยก็ได้พูดออกมา งั้นเองสินะในตอนที่เราได้มีการตกลงมาที่นี่ในตอนนั้นเราได้มีการขี่สัตว์มายาที่เราได้มีการอัญเชิญมากเวนเนี่ยก็ได้ตอบกลับใช่คงตั้งแต่ตอนนั้นมั้งและจากนั้นภาพจะมีการย้อนความกลับมานะในตอนที่กลุ่มของราชาอาเธอร์เนี่ยได้กำลังพุ่งตัวออกมาจากหลุมรังผึ้งกเวนตอนนั้นที่กำลังลอยตัวเนี่ยก็ได้เห็นตามมางั้นสินะออเซโลล่าคาเลโลสสิ้นคำพูดนั้นกเวนเนี่ยก็ได้สลับตัวเขานะฮะกับโรสแบงค์ที่ได้นั่งอยู่ท้ายทำให้ในตอนนี้กเวนเนี่ยก็ได้ปลอมตัวกลายเป็นโรสแบงค์ด้วยพลังเวทในการปลอมกายจากนั้นกเวนเนี่ยก็ได้พูดต่อและจากนั้นก็แค่คอยอยู่ในความทรงจำและก็ทำการเปลี่ยนรูปร่างเล็กน้อยอัศวินตนนั้นก็ได้พูดตอบกลับมาถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วโรสแบงค์ตัวจริงล่ะกเวนเนี่ยก็ได้พูดกับนั่นสินะโรสแบงค์ตัวจริงจะเป็นยังไงนะคงอยู่ท่ามกลางอากาศตอนที่ได้มีการสลับตัวมั้งและถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วโรสแบงค์บินได้หรือเปล่าถ้าเกิดบินไม่ได้ก็เป็นไม่ได้สองอย่างนะอย่างแรกเลยคือตกลงไปตายที่ดินแดนเผ่าปีศาจหรืออย่างที่สองตกลงไปแล้วไม่ตายแต่ว่ากระดูกกลับหักพอหักแล้วก็คงเป็นอาหารให้กับเผ่าปีศาจนั่นแหละขณะที่กเวนเนี่ยกำลังพูดอยู่กเวนนะฮะก็ได้สัมผัสหลังของอัศวินตนนั้นอัศวินตนนั้นตอนนี้เนี่ยก็เริ่มยัวนะฮะเริ่มในการโจมตีกเวนข้าจะฟันแกออกเป็นชิ้นๆน้อยแน่อย่าว่าทำเกินไปเลยแต่ว่าข้าไม่สามารถปล่อยให้ท่านมีชีวิตได้อีกต่อไปพวกเราต้องรีบจัดการเธอเดี๋ยวนี้รับทราบเธอเราไม่รีบในการจัดการเธอแล้วก็เธอต้องไล่เวทบางอย่างแน่งั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วอย่างแรกที่เราต้องทำในตอนนี้เลยคือการจับกลุ่มเธออย่าโทษกันเลยนะนายหญิงแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วหวังว่าท่านจะไม่ตอบโต้ขณะที่เสี่ยเซนตอนนี้นั้นกำลังพยายามในการเข้าโจมตีกเวนแต่เหมือนพวกเขาเนี่ยจะแลช้ามากเสียงของกเวนเนี่ยก็ได้พูดกลับไป super slow หนึ่งในความสามารถเวทที่ได้มีการจับวัตถุไปแล้วว่าแต่ว่าช้าแบบนี้นะมันจะจับใครได้กันล่ะวินาทีนั้นมอร์ทานนะฮะก็ได้ตอบกลับมา ยังเจ้าเล่ห์เหมือนเคยนะท่านหญิง แต่ว่าณเวลานี้ถึงเวลาในการกลับไปที่อาณาจักรคาเมลอตแล้ว ข้าหวังว่าราชาอาเธอร์น่ะคงอภัยให้กับการกระทำแบบนี้ สิ้นคำพูดนั้นกเวนในตอนนี้เนี่ยก็ไม่กล้าฟังนะฮะได้ยิงพลังเวทใส่หน้าของมอร์ทัชทำให้เกราะที่มอร์ทัชได้มีการสวมอยู่นั้นได้กระเด็นออก และจากนั้นเสียงของกเวนก็ได้พูดต่อ อย่าทำให้ขำไปหน่อยเลย เสียงพูดสุดโง่เขลาของฉันนะคงไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าเกิดกลับไปแล้วฉันต้องทำยังไง ต้องปฏิบัติหรือว่าต้องก้มกราบกันล่ะ จากนั้นมอร์ทัชที่โดนโจมตีเนี่ยก็ได้พูดกับจะว่างั้นก็ได้ บางทีแล้วพวกเราเนี่ยคงไม่ต่างกันเมื่ออยู่ต่อหน้าของราชาอาเธอร์ พวกเราเนี่ยคือสามัญชนทั้งนั้น แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วพวกเราเนี่ยก็ยังมีคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยจึงได้ยอมเสี่ยงชีวิตในการต่อสู้ แต่ว่าณตอนนี้ท่านกลับไม่มีใครเลยที่ท่านรัก ดังนั้นแล้วคอนเซปต์ของความรักเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มันเหนือกว่าที่ท่านได้มีการคาดคิดไว้ ท่านในตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจในการกระทำของพวกเราหรอก ในช่วงเวลานะตอนนั้น พ่อของท่านได้นำท่านมาให้กับลุงของท่านราชาอาเธอร์ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นแล้ว ตัวของท่านกลับไม่เคยได้รับความรักจากเขาเลยสินะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้พูดเลยคือ ตัวของท่านน่ะคือข้อยกเว้น ท่านไม่เคยได้รับความรักเหมือนคนปกติในสักวัน ก็เวนท่านในตอนนี้เนี่ยต้องการสิ่งใดจากโลกใบนี้ ท่านต้องการจะตำหนิโลกใบนี้งั้นเหรอ กับสิ่งที่ตัวท่านไม่เคยได้รับนะ สิ้นคำพูดนั้นเนี่ยกเวนนะฮะก็ได้ตอบกลับทุกอย่างที่นี่เนี่ยฉันไม่สามารถหาคำตอบได้ เพราะฉะนั้นแล้วบนโลกใบนี้ ตัวฉันน่ะเป็นใครกัน ใครกันที่เป็นผู้ให้กำเนิดฉัน และทำไมฉันถึงไม่สนใจในสิ่งใดเลย แต่กลับเป็นผู้หญิงล่ะ และทำไมตัวฉันถึงไม่เคยเข้าใจเลยกับความรู้สึกที่ว่าตัวฉันน่ะกำลังถูกรัก เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เป็นลุงอาเธอร์ ลุงน่ะก็ยังพยายามในการหลีกเลี่ยงในการตอบคำถามนี้ แต่ว่าไม่ใช่กับพวกเขา พวกเขาน่ะเผชิญหน้ากับปัญหา และใช้ความสามารถทุกอย่างในการพยายามเพื่อตามหาคำตอบ ขณะที่ในตอนนี้กเวนกำลังพูดอยู่มอร์ทาร์ก็ได้พูดแทรก แล้วจากนั้นท่านก็จะพูดว่า ถ้าเกิดข้าได้ไปกับพวกเขาเหล่านั้น บางทีแล้วข้าจะค้นหาคำตอบเหล่านั้นได้ ด้วยตัวข้าเองงั้นสินะ สิ้นคำพูดนั้นกเวนในตอนนี้เนี่ยก็ได้ยัวนะฮะที่ตัวของมอร์ทาร์ได้มาพูดแทรก มอร์ทัชนี่เจ้ากล้าดียังไงเจ้าถึงได้ แต่แล้ววินาทีนั้นตัวของกเวนเนี่ยก็ได้โดนโจมตีนะฮะที่ต้นคอจนกเวนในตอนนี้ได้สลบ และนั่นคืออัศวินอีกตนหนึ่งนะฮะที่ตัวของกเวนเนี่ยไม่ได้ทำให้ slow เมื่อในตอนนี้กเวนได้หมดสติตัวของมอร์ทัชนะฮะก็ได้พุ่งเข้ามารับ เจ้านะทำได้ดีมาก <laughs> ฟังข้านะท่านหญิงคำแนะนำจากชายที่เพิ่งเคยเห็นบางอย่างหรือว่าสองอย่างมักจะพูดว่า การมีผู้คนมากมายนี่ย่อมดีกว่า การที่ไม่รู้พวกเขาเป็นใคร ซึ่งไม่ต่างอะไรเลยจากตัวท่านนะตอนนี้ และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเพอร์ซิวัลที่เพอร์ซิวัลในตอนนี้เนี่ยกำลังใช้เวทในการรักษาโรสแบงค์และจากนั้นเสียงโรสแบงค์ก็ได้พูดออกมา เอ๊ะ นี่เจ้ารักษาข้างั้นเหรอ โดยที่เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใครนะ เพอร์ซี่ตอนนี้ก็ได้ยิ้มให้และก็ได้พูดกลับไป อืมโรสแบงค์เนี่ยก็เลยงง หืม มันแลไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ จากนั้นเพอร์ซี่นะฮะก็ได้พูดกับก็นะ เราในตอนนี้นะไม่รู้อะไรหรอก ฮิฮิฮิ คือสิ่งที่เพอร์ซี่กำลังจะทำก็คือเพอร์ซี่รู้ทุกอย่างแต่เขานั้นจะพยายามในการแกล้งไม่รู้ วินาทีนั้นเสียงนาซีเนี่ยก็ได้พูดออกมา งั้นก็อย่ามาโทษฉันทีหลังกันแล้วกัน ถึงผลลัพธ์ที่ได้ตามมานะเพอร์ซิวัลนะฮะก็ได้พูดกลับไป แต่ว่านาซีคือว่าวินาทีนั้นโรสแบงค์เนี่ยก็ได้วิ่งหนี เสียงของเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมา เน่จะไปไหนน่ะ แล้วนาซีเราจะเป็นไงต่อกันล่ะ นี่นาซีโกรธฉันเหรอ ตัวของนาซีนะฮะก็ได้ก้มหน้าเดินต่อไปไม่ได้ตอบเพอร์ซิวัลเลย วินาทีนั้นเสียงโรสแบงก์ก็ได้พูดออกมาอ่ะนี่เราได้พบเจอกับชิ้นส่วนของโลงศพแห่งนางฟ้าชุนิรันนี่นา วันนี้โชคดีจังเพอร์ซิวัลที่ได้ยินคำพูดนั้นเนี่ยก็รีบหันกลับมา เอาคืนมานะ นั่นมันดาบของเพอร์ซิวัลต่างหากส่วนโรสแบงค์ที่ได้เห็นเพอร์ซี่กำลังวิ่งมานะฮะก็ได้ใช้เวทในการพรางกาย คงไม่คืนแต่ว่าขอบใจมาก นี่เจ้านะ่ะตั้งชื่อดาบเป็นชื่อง่อยๆของเจ้าเองงั้นเหรอ เมื่อสิ้นคำพูดนั้นร่างของโรสแบงก์ก็ได้หายไป เหลือไว้เพียงแค่เพอร์ซี่ที่นะตอนนี้ตัวเขาได้แต่กำลังมองฝุ่น ฮะ หายไปแล้ว จากนั้นภาพได้ตัดมาที่ทิสซันกับเซลดิส เสียงของทิสซันก็ได้พูดออกมา เอ่อ ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้ง ท่านอาเซลดิส คือว่าอาอาจจะตกใจนิดหน่อยที่ว่าทำไมผมถึงมาที่ดินแดนเผ่าปีศาจนะ เซลดิสก็ได้ตอบกลับไป ไม่ละพอดีว่าอาได้ฟังมาหมดแล้ว พวกเจ้าในตอนนี้เนี่ยกำลังหาประตูไปที่อาณาจักรคาเมลอตงั้นสินะ ทิสซันก็รีบตอบกลับไปเลย ใช่ คือว่าพวกเราเนี่ยกำลังตามหา และเซลดิสเนี่ยก็ได้พูดต่อ แต่ว่าอาขอแนะนำว่า อย่าไปที่นั่นเลยน่าจะดีกว่า ทิสซันที่ได้ฟังคำพูดนั้นฮะก็เริ่มคิดมาก นั่นเป็นเพราะว่าผมนะเป็นลูกของนางฟ้าลิซาเบธใช่ไหมครับ ดังนั้นแล้วดินแดนเผ่าปีศาจที่นี่นะไม่ต้องการลูกของเผ่านางฟ้าในการมาที่นี่ และอย่างเลยคือ ผมกับพ่อน่ะมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่ค่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วตัวผมที่เหมือนแม่ก็เลย วินาทีนั้นเซลดิสก็รีบตอบกลับทิสซันในตอนนี้อานะไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น วินาทีนั้นแลนสล็อตนะฮะก็ได้พูดแทรก ถ้าอย่างนั้นแล้วช่วยบอกทีว่าทำไมถึงต้องให้เรานะออกห่างจากที่นั่น เซลดิสก็ได้ตอบกับแลน เพราะว่าการตามหาประตูนั่นนะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาเลยคือ เวลาและสถานที่ในการปรากฏ พวกเจ้าในตอนนี้อาจจะเห็นว่าดินแดนเผ่าปีศาจนะคือบ้านของสัตว์อสูรยักษ์ และเช่นเดียวกันมันคือบ้านของสัตว์อสูรที่มีนามว่าเบเฮมอธซึ่งเมื่อไรก็ตามที่มันได้ปรากฏตัวมา ประตูในการไปที่อาณาจักรคาเมลอตนะก็จะเปิดออก และนั่นหมายความว่าตำแหน่งของประตูนั่นนะอยู่ที่หลังของเบเฮมอธและที่เป็นปัญหามากสุดในตอนนี้เลยคือ พวกเรานะไม่สามารถคุมเจ้าสิ่งนั้นได้ เมื่อไรก็ตามที่เบเฮมอธได้ตื่นและเริ่มมีการเคลื่อนไหว สิ่งมีชีวิตทั้งปวงนะจะโดนมันกลืนกิน ไม่เว้นแม้แต่ชีวิตในแดนเผ่าปีศาจ เพราะฉะนั้นเราจึงขอพูดให้เคลียร์ก่อน ว่าทำไมพวกเจ้านะถึงไม่สามารถไปถึงประตูนั้นได้ โดยที่ยังมีชีวิต และแล้วมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ก็ได้จบลงไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ